สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เช้านี้ฝนตกหนัก แล้วก็รถติดนะครับ รถติด ตรงนี้เป็นแยกที่จะไป สถานีบางซื่อ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีบางซื่อครับ จุดตัดตรงนี้นะครับเนี่ยมา ปีนข้ามกันทุกวัน นี่ขนาดฝนตกลื่นก็ขอผ่านนะครับขอไปขอไปโน่นละ ปีนเข้าไปตรงป้อมใหม่นะสร้างเสร็จแล้วยังไม่ได้เปิดใช้ นี่ปีนปีนเข้าไปโอเค แปดนาฬิกาสิบสองนาทีครับเราอยู่ที่บริเวณสถานีบางซื่อเก่า ฝนก็ตก รถก็ติด ชานชาลาสี่ครับมีรถเข้ามาหนึ่งขบวน ฝนตกก็ลำบากกันหน่อยนะครับ กลางร่มเดินกัน นี่ขบวนแก่งคอยกรุงเทพหรือเปล่าน่าจะใช่ วันนี้เช้าๆนะครับเช้าแปดโมง เจ็ดโมงนี่ฝนตก การเดินทางบนถนนนั้นลำบากหน่อยนะคลาคล่ำกันไปด้วย รถราแล้วก็ น้ำนะครับน้ำเปียกแฉะ ส่วนรถไฟนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับขึ้นรถแล้วก็พาไปได้เลย ขบวนสี่สามนะครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานี วิ่งผ่านสะพานดำมาแล้วฝ่าสายฝนมา สายฝนปล่อยๆ ทางโน้นครับ ออกมาแล้วเหมือนกัน สี่สามนั้นเข้าชานชาลาที่สองนะครับ มาแล้ว เย้ สองห้าสองสองตู้แรกครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานี สองหนึ่งสองสองแล้วก็ ตู้สุดท้ายสองห้าสี่สามครับ แล้วนี่ครับแก่งคอยกรุงเทพ ไปแล้ว ข้างบนนั้นเป็นสายสีแดงฮะคู่กันไปเอาสวยงามเหลือเกิน คู่กับสายสีแดงเอาวิ่งไปวิ่งไปโอ้ยาวๆ นี่ มอไซค์วินนะครับพาผู้โดยสารข้ามไปแบบนี้เลย จะข้ามฝั่งไปนะครับแบบขี้เกียจเดินโอ้โห เอากันอย่างนี้เลย จุดนี้นะครับ <laughs> นั่นแหละปีนไปอย่างนั้นแหละครับ ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะครับแต่ว่า เราก็ยังเห็น การขี่มอเตอร์ไซค์ตัดราง นี่น่าจะเป็นขบวนเปล่านะครับ ไม่น่าใช่ ข้างบนก็สายสีแดงวิ่งมาอีกแล้วครับ ดูทางโน้นฮะมอไซค์ก็มาจ่อแล้วครับจะมา รถไฟก็มา จี เอ สี่ห้าสองห้า กรุงเทพเด่นชัยครับขบวน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นักท่องเที่ยวโบกมือให้ครับ ดูแวบโอ้โหมอไซค์มาตัดตรงนี้ อันตรายครับ ขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ กรุงเทพเด่นชัย เข้าเทียบชานชาลาสองบางซื่อครับ น่าจะเสียเวลานิดหนึ่งนะฮะ ปกติเวลานี้เราไม่เห็นกรุงเทพเด่นชัย ขบวน หนึ่งหนึ่งหนึ่งเด่นชัยกรุงเทพนะครับตรวจสอบแล้วเสียเวลาไป เยอะพอสมควร หกสิบห้านาทีนะออกจาก สถานี กรุงเทพนะครับล่าช้าไปหกสิบห้านาที ตอนนี้ก็ถึงบางซื่อแล้วครับ น่าจะไปเร่งทำเวลาได้ช่วงปลายๆนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที วัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขบวนที่จอดอยู่นั้นลพบุรีกรุงเทพ เป็นรถดีเซลราง กำลังจะออกมาครับ จอดแป๊บหนึ่งนะรับผู้โดยสารแล้วก็ส่งผู้โดยสารขบวนชานเมือง ขบวนรถออกมาแล้วครับ อ้าวนี่ ลพบุรีกรุงเทพ มุ่งหน้าสามเสนนะครับ สถานีสามเสนเป็นสถานีถัดไป สายฝนก็ลงเม็ดมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วง หัวโค้งนะครับหัวโค้ง เป็นสามแยกของถนนเทิดดำรินะฮะ ตรงบริษัท เอส ซี จี มีบรรยากาศยามเช้านะครับรถราคึกคักฝนตก ดีเซลรางเข้ามาหนึ่งขบวน เข้าชานชาลาสาม บางซื่อ ขบวนเจ็ดห้าหรือเปล่า หนึ่งหนึ่งสามสองกรุงเทพหนองคายครับเจ็ดห้า คันสุดท้ายหนึ่งหนึ่งสองสาม แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ขบวนที่เข้ามาคือขบวนสี่สี่นะครับสุราษฎร์ธานีกรุงเทพ เข้าเทียบชานชาลาสองบางซื่อ ส่วนชานชาลาสามนั้นก็เป็นรถเจ็ดห้า กรุงเทพหนองคาย ฝนก็ตกปรอยๆไปปลายๆ นี่บรรยากาศยามเช้าแปดโมงกว่าๆ ผู้คนก็เร่งรีบกันไปทำงาน ฝ่าสายฝนกันไป ขบวนสี่สี่ออกมาแล้วเอาเอาเอาเดินข้ามไปเฉยเลยเออ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพ สองห้าสองหนึ่งคันแรกครับ สองห้าสี่ศูนย์คันที่สองสองห้าหนึ่งแปดคันที่สาม กรุงเทพเอ้ยสุราษฎร์ธานีกรุงเทพขบวนสี่สี่ เดี๋ยวเขาจะเลี้ยวซ้ายตัดเข้าไปเลนซ้ายนะครับรางทางซ้าย เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสถานีสามเสน แล้วก็ สุดท้ายที่หัวลำโพง สถานีกรุงเทพ นี่ฮะไปแล้ว ตัดเข้าเลนซ้ายสุดครับ รางทางซ้ายสุด เข้า ข้ามสะพานดำนะครับแล้วก็มุ่งหน้าต่อไป สามเสน Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานนะโอ้ควันฟุ้งเลยเร่งข้ามสะพาน แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที มองไกลๆนะนะมีรถเข้ามาแล้ว กำลังข้ามสะพานดำมา น่าจะเป็นดีเซลรางนะครับ ขบวนเจ็ดหรือเปล่า กรุงเทพเชียงใหม่ ฝนก็ยังตกอยู่นะฮะ ขบวนเจ็ดนะครับ สองห้าสองหกคันแรก เทพเชียงใหม่ เข้าชานชาลาสองบางซื่อนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน